วันนี้นุ้ยจะพาทุกคนมาเก็บผักส่งลูกค้ากันจ้าฮักผักอารมณ์ดีเราจะเก็บผักทุกวันพุธเลยนะคะลูกค้าแจ้งมาว่าจะมารับผักประมาณ6โมงเช้าก็เลยรีบตื่นตั้งแต่ตี
ฟาร์ม วันนี้ หนุ่ยเช้า
5เลยนะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้
คะ อากาศ
ดีมากๆเลยแล้วนุ้ยจะตื่นประมาณ6โมง6โมงครึ่งนะคะวันนี้เราได้เห็นแสงแรกของวันสวยมากๆเลยถึงเวลาลูกค้าก็มารับพอดีเลยนะตอนแรกสั่ง4เห็นผักเยอะขอเพิ่มอีก1กิโลลูกค้าเอาไปใช้ในงานบุญนะลูกค้าบอกว่าเอาไปกินกับลาบสดๆกรอบๆกินกับลาบอร่อยมากๆเลยผักสดรอบวันนี้ของหนูเยอะมากๆเลยนะเห็นผลผลิตของตัวเองและใจฟูมากๆเลยวันนี้นุ้ยตื่นเช้ามากๆไม่ได้อาบน้ำเลยเก็บผักเสร็จแล้วนุ้ยก็เลยจะมาขัดด้วยสครับมะขามกาแฟนมสดของแบรนด์พรทิน่าสครับเหมือนกันกับบราวนี่เลยจริงๆแบ่งออกมาแบบนี้เพื่อที่จะลุ้นทองนี้พลาดค่ะเดี๋ยวไว้มาลุ้นก้อนใหม่กันเราขัดขัดถูถูน้ำนมก็จะแตกตัวค่ะครับที่ไม่แสบผิวเลยเป็นประจำทุกวันเลยนะทิ้งไว้นิดนึงแล้วล้างขัดขัดถูถูน้ำนมยิ่งแตกตัวมากๆเลย
ปกติ แต่ ค่ะ คะ ลูก คะ ภาพ ค่ะ เห็นคะ ค่ะ ยัง ค่ะ ผิว เนื้อ ค่ะ ก้อน ค่ะ ยิ่ง เป็นสครับ ใช้ได้เป็น คะ ออก